ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ประชาธิปัตย์มีจุดแข็งหลายข้อนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอพูดแค่สามข้อ หนึ่ง อุดมการณ์ สอง นโยบาย สาม ผลงาน อุดมการณ์ทำไมผมต้องนับหนึ่งตรงนี้ เพราะอุดมการณ์เป็นรากแก้วของพรรคการเมือง ถ้าเราได้พรรคการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ไปบริหารประเทศ ประเทศก็เดินหน้าในทิศทางที่ไร้อุดมการณ์ อุดมการณ์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง อะไรคืออุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ที่เป็นจุดแข็ง หนึ่ง อุดมการณ์ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมพูดชัดเจน และนี่คือจุดยืนสำคัญของประชาธิปัตย์ สอง ประชาธิปไตยสุจริต มีแต่ประชาธิปไตยสุจริตเท่านั้นที่จะรักษาประชาธิปไตยไว้ได้ เพราะยึดอำนาจกี่ครั้ง รัฐประหารกี่ครั้ง เกือบจะไม่มีครั้งไหนเลยที่อ้างเงื่อนไขการทุจริตคอร์รัปชันแล้วยึดอำนาจ ประชาธิปไตยสุจริตจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นความอยู่รอดของประเทศและประชาธิปไตยประเทศเรา สาม อุดมการณ์ประชาธิปไตยท้องอิ่ม เพราะประชาธิปไตยอย่างเดียวไม่พอ คนไทยต้องท้องอิ่มด้วย ไม่งั้นประชาธิปไตยก็ไปไม่รอด นี่คือสามอุดมการณ์หลักของประชาธิปัตย์ที่บอกว่าเป็นจุดแข็ง ข้อสอง เรื่องนโยบาย ประชาธิปัตย์ไม่ใช่มีแค่นโยบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประกาศไปแล้วแปดบวกแปดเป็นสิบหกเท่านั้น แต่ที่มาของสิบหกนโยบายที่ประกาศไปแล้ว มีกรอบยุทธศาสตร์นโยบายที่จะพาประเทศไปข้างหน้าชัดเจน นั่นคือยุทธศาสตร์สร้างเงิน สร้างคน สร้างชาติ ทำไมต้องสร้างเงิน สร้างเงินที่ว่าไม่ใช่สร้างเงินให้แต่คนไทย แต่สร้างเงินให้ประเทศด้วย เพราะมีหลายคนวิจารณ์พรรคการเมืองนโยบายดีแต่ใช้เงิน แล้วใครจะสร้างเงิน ใครจะเอาเงินเข้าประเทศ ประชาธิปัตย์เป็นหนึ่งในนั้น ที่จะมีรายละเอียดตามมาถ้ามีเวลา ทำไมต้องสร้างคน ต้องสร้างคนเพราะคนสำคัญ ถ้าคนไม่มีคุณภาพ คนไม่มีศักยภาพ ก็สร้างเงินต่อไม่ได้ สร้างเงินต่อไม่ได้ แม้แต่รักษาเงินก็รักษาเงินไว้ไม่ได้ ถ้าเราสร้างเงินได้ สร้างคนได้เราก็สร้างชาติได้สร้างชาติด้วยวิธีอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประชาธิปัตย์จะประกาศต่อไปในอนาคต แต่นี่คือกรอบคิดถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาลนโยบายที่ว่ามีอะไรครับ อย่างน้อยที่สุดทิศทางทางเศรษฐกิจชัดเจนประชาธิปัตย์มีนโยบายที่ต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าไปสู่เศรษฐกิจหลากหลายไม่ใช่รายได้ทางเดียวหรือ Single Income Economy เพราะโลกมันสอนเรา สงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้นถ้าเราเน้นอุตสาหกรรมอย่างเดียวจะเอาข้าวที่ไหนกินครับ ถ้าเราเน้นท่องเที่ยวอย่างเดียวโควิดมา เราจะเอาเงินที่ไหนใช้ นี่คือ หลักคิดสำคัญของประชาธิปัตย์และก็แปลมาเป็นนโยบายเศรษฐกิจและสังคมเยอะแยะไปหมดเช่นประกันรายได้ คนไทยประกันรายได้ประเทศ เอส เอ็ม อี ต้องมีแต้มต่อทั้งการผลิต การตลาด และการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างน้อย สามแสนล้านบาท ธนาคารหมู่บ้านหมู่บ้านชุมชนละสองล้านต้องมีไว้ให้คนไทยคนชนบทกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไมโคร เอส เอ็ม อี กู้เพื่อเอาไปต่อลมหายใจและสร้างเงินให้ครอบครัวให้ประเทศต่อไปอินเทอร์เน็ต ฟรีหนึ่งล้านจุดมีไว้ทำไมนอกจากเพื่อเข้าถึงองค์ความรู้ด้านการศึกษาก็มีไว้เพื่อที่จะดำเนินการค้าขายออนไลน์ให้คนในชนบทได้นอกจากนั้นยังมีนโยบายเยอะเลยครับผลงานสี่ปีที่ร่วมรัฐบาลชัดเจนครับประชาธิปัตย์ประกันรายได้เกษตรกรทำไมไม่มีม็อบล้อมทำเนียบสี่ปีเพราะประกันรายได้เกษตรกรของประชาธิปัตย์ ส่งออก เกือบสิบล้านล้านที่เป็นครั้งแรกตั้งแต่มีประเทศไทยนี่คือนโยบายผลงานประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้น กราบเรียนว่าถ้าประชาธิปัตย์เป็น
หมดเวลาครับ แหมขออภัยจริงๆครับ ประโยคสุดท้ายเลยไม่ได้พูดนะฮะ